พี่ชายโอ้ฉลามขาวไม่เคยตื้นนะครับผม
โอ้โห
โอ้ยกห้าได้ชุดใหญ่นะที่คุณนะ
ครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่วันนี้
ลูกพี่ให้50,000ครับ
บนล็อกมีไหมครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เป็นไงเกมวันนี้
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เสียจังหวะปลายยกสี่ครับไปถอยครับ
ยกสี่ก็ถอยเยอะไปหน่อยนะ ยกสี่เราเป็นรองเนี่ยมาขึ้นยกห้านี่ลูกพี่สั่งไว้บ้าง
ลูกพี่ให้เดินครับ แล้วก็
ให้เดิน
พอจับในเขาเราได้เปรียบครับ
อืมโอ้โหมาพลิกเอาโค้งสุดท้ายเลยนะ
ครับ
<laughs> ไม่แน่มายกห้าเรามั่นใจไหม
มั่นใจครับมั่นใจเพราะว่าปลายยกได้
ได้เยอะนะ
ชุดใหญ่ครับ
ไปยกที่ว่าเราได้เยอะนะยกสี่ก็อีกแค่ถอยไปนิดนึง
และ
แต่ว่าอาวุธก็ คิดว่าเราแพ้ไหม
อะไรนะครับ
อาวุธมวยคิดว่าเราแพ้ไหมวันนี้
ไม่ครับ
ไม่ไงเพราะว่า
ก็
ว่าติดถอยไปหน่อยครับ
หมดห้ายก หมดห้ายกนี่เราเป็นต่อเลยนะ
ครับ
อืม
ต้นเกมที่โดนชูดเข้าโกลกันเราเป็นไงบ้างรู้สึกไงออกมายกห้า ขาเชือก <laughs> โอ้แต่มาได้เนาะสุดยอดเลยครับ
ครับ
อืม
ผม
โอ้ลูกนั้นถ้าเกิดที่ล้อมไปถ้าเกิดเราถอยเรายอมเนี่ยโอ้โหก็ไม่พลิกเลยนะแต่ว่าก็ยัง
ใช่ครับใช่
เดินนะ
สู้ยังเดิน
ที่บูมสั่งลุยนะ
ก็
ครับ
อืมเป็นไงวันนี้พอใจผลงานไหม
ก็ยังไม่ค่อยพอใจครับเพราะว่า
ไม่พอใจ
ครับ
จุดไหนที่ยังไม่พอใจวันนี้
ก็เรื่องติดถอยเป็นนิดนึงครับ
ถอยไปนิดนึง เราหยุดไปนานไหมหรือว่ายังไงเนี่ย
ถอยจับไป หยุดนานครับหยุดนาน
นานกี่เดือนได้หยุดไปมา
อะไรนะครับ
หยุดประมาณกี่เดือนได้
5-6 เดือนได้
5-6 เดือน
ตอนนั้นชกที่อ้อมน้อยหรือเปล่าตอนนั้นนะ
อืม
ไอ้วันครับวัน
เอาไปต่อยวันเอาหลังจากนั้นไปต่อยวัน
อืม เป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็ได้ขยับแล้วครับเพราะว่า
อืม
ไฟหน้าก็น่าจะดีกว่านี้
น้ำหนักของเราอะ
อะไรนะ
น้ำหนักของเราดีที่สุดตอนนี้เท่าไหร่
125 126ครับ
125 126ได้อยู่ อืมอ่ะ
วันนี้มีแผ่วมียุบอะไรบ้างไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ครับ อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณลูกพี่เสียแขกครับ
ครับผม อ่ะฝาก FC ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปหนะครับ
ก็ฝาก FC PK แล้วก็ FC ผมนะครับฝากติดตามผม ด้วยครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับ
ฉลามขาวครับน้องจะถ่ายรูปกัน